เห็นว่าเย็นเช่าวันนี้ตัวเลยนี่ เช่าทางเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทารถมั้งเลย ไม่ตัวมันเซยไม่ตัว
ฮะ กี่วันเสร็จเตอะ ฮะ
คิดหนึ่งแหละเนาะ
อาทิตย์หนึ่งจะวางหัวได้ไหม
อาทิตย์หนึ่งแหละ
ฮะ
โอ้ยช่างมาแล้วโดยช่างเยอะแยะ
ช่าง
จ๊ะ
ขยับอะไรบ้าง
จับอะไรเหรอ
ฮะ วางหัวเนี่ย
จับเครื่องเลยเนาะ
จับ จับเครื่องเหรอ แล้วไอ้ไอ้เครื่องนั้นจะขอไอ้ไอ้หัวนั้นจะซื้อไปทำไอ้คัสซีตรงอ่ะ
ไหน โอ้อะ
ดีไหม
ดี
ใส่เอใส่อะไร
ขายห้าพัน
โอ้ย
มาดูขยับอะไรบ้างนี่
ฮะ
ขยับตัวไหนบ้าง
โอ้
ขยับเครื่องไป
ครับผมครับผม
อ่าโมน้ำ
จับเครื่อง โมนงโมน้ำครับเมื่อก่อนโม้น้ำอยู่ตรงนี้เอาโมน้ำมาอยู่ตรงนี้ครับ
โอ ตรงนี้ โอ้
แล้วเราจะต่อคัสซีมาเผื่อใส่
ใส่หัวยาว
ใส่ใส่โซ่ใส่โซ่ห้อยข้างล่างนะครับ
อะไรวะเนี่ย เอ อ
จ้ะ
ใส่หัวยาว
เออ
เอาวันนี้ช่างจวบลอยๆก็มานะครับ คุณแผนแดนบุรีรัมย์
คุณคุณแทนคุมแสลงพันมาเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ เดี๋ยวมาดูคุณแผนแดนบุรีรัมย์มาทำไม มาทำไม
มาเจอมาเจอกันอีกแล้วครับ
โอ้ย
เราจะต้องมา
อันนี้ทำอะไรอีกทำอะไรอีก
มามั่วๆครับเจ้าของรถให้มาทำอะไรยังไม่รู้นะครับเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs>
ดูมานั่งตากแดดอยู่เนี่ยไม่รู้จะทำ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว
เออร่มมีก็ไม่นั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปนั่งนู้น นี่ข้างในนี่ก็ได้ช่างเขาบอก
ว่าอย่างนั้นเลยว่ายกเลนเข้าไปนี่แล้วก็ปิดผ้า
เออ เออ ติดผ้า
ไปล้างไปก่อน
เออ
แล้วแล้วเราก็หิ้วไปไว้นู่น
ช่างโชคเขาก็จะได้ขโมยวิชาหน่อยเออ
เราเย็นปีปีครับ
<laughs>
ดีแล้วทำไมมันเลยแน่
อ่าเดี๋ยวมาดู มาดูเจ้า เค เอ็ม ต่อครับ ช่างจวบไว้ทีหลัง
ไม่ตัว
อยากขับเลยเหรอ
อยากทำแล้ว
อืม
ทำแล้วเหมือนสะดือดักเลยนี่ไฟเนี่ยมันก็อยู่ตรงไหน
เออสะดือขาดแน่นอนท่านเตอะนี่ เออ
อันนี้กูเต้าในกินน้องโพดที่มอน
อืม โอ้ยอคลัง อันนี้ห้าพัน
หายไปเลย
ช่างให้เท่าไหร่
จ้ะ
ยิงลงโทรศัพท์ยิงรถไฟในเกิด
เอออันนี้มันเอาไว้คุยหลังไมค์
อ๋อล้างไม้
ครับผม
อ่ะแต่ใครมาเอาห้าพันใช่ไหม
ครับผมหลังไมค์อันนั้นหลังไมค์
โอเค โอเคโอเค
เธอบอกจะเปลี่ยนเครื่องด้วยนี่
โอ้
เครื่องนี้มันเล็กไปเธอว่า
เอาไหม เปลี่ยน
ไม่จ่าย
โอ้ โอ้ จ่ายตีเลย
จ่ายก็เราไปโนใส่กินฟรีไปเลย
อ๋อ เดี๋ยววางอันนี้ก่อน วางตำแหน่งเครื่องตำแหน่งอะไรก่อน เดี๋ยวโทรสั่ง
สั่งนี่เหรอ
อันนี้ ทางนู้นเขาบอกว่า จะใส่กระสอบ ประกอบที่อื่นแล้ว
<laughs>
เพราะว่าร้านนี้รับถอดไม่ประกอบใส่กระสอบประกอบร้านอื่นตามสโลแกน
เออ เออนี่นะ นี่ <laughs>
ดูแอร์คนลืมต้องเอามาล้างมาอะไรอ่ะนะ
สั่งจวบ
ก็คิดดูอะเนาะ เดี๋ยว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 ช่วยเดี๋ยวช่วย
อันนี้เริ่มขยับแท่นวันไหนอ่ะ ช่าง
แค่นี้ก็จะ นี่ครับ
เริ่มขยับวันนี้เลยใช่ไหม
ครับผมก็
โอ้
เท่านี้ครับ
โอ้
เพราะว่าท้องอ่างมันต้องมาอยู่นี่ครับ แล้วเครื่องก็อยู่ประมาณนี้หม้อน้ำ
อืม โอ้เจ๋วครับช่างโชคแกทำทุกอย่างเลยครับ
อันนี้
ขอให้บอกครับ
แต่เกียร์ใหม่ได้ตัวมึง
ฮะ
เครื่องแกยังรื้อมาแล้วครับ
คือครับใส่กระสอบประกอบร้านอื่น
<laughs> อ๋อทุกอย่าง ไอเตอร์แล้วประตูอ่ะ
ดูก็โน่นในเกียงซี
โอ้ เสี่ยไสวครับ เสี่ยไสว ฉายาท่านเตอร์ครับ ไอ้ในไอ้ ไอ้ครอบเลดไอ้พัตราพังพรอยู่ไหน
โอ้อยู่บ้านซื้อต่อไหมสองร้อยอ่ะ
<laughs> โอ้
อันละร้อย
เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเบรกจิฟฟี่นะครับ เปลี่ยนหัวใหม่ จะมาดูความคืบหน้าของเจ้า หัวลิงนะครับ เค เอ็ม ห้าศูนย์ห้า ของท่านเตอะนะครับ งบบานปลายแน่นอนครับ ท่านผู้ชม
บ้านปลายเลยไม่ใช่บ้านโคกใหญ่
อ่า <laughs> อ๋อ นี่ เริ่มแล้วใช่ไหม เริ่มแล้วครับ อืม
ฮัลโหล
งบบ้านปลายไม่ใช่บ้านโคกใหญ่
ป้าป้าโทรศัพท์มันโทรออกเพ
งบสะสี่เหลี่ยม
อืม
ทำไมล่ะคะ
โอ้ นี่แกไปเจาะมาแล้วครับ อันนี้ต่อเลยตึ
ต่อสิบเคบอย่าง
ต่อต่อ
เออ
นั้น อันนี้แปดสิบแปดโตงอันนี้เจ็ดสิบ
อืม อันนี้เจ็ดสิบ
โทรหาแต่เฉพาะ
อันนี้แปดสิบ แปดสิบสอง
โทรออก
ลามันจะจบ
โคก ลืมเนี่ย
เหรอ แต่อย่างน้อยๆก็ยัง จำมาดิ
อันนี้ชกเส้นแบบบ้านประเด็นครับร้านไอเตอร์มันไม่ เป็นไรเตอร์ก็กินหมดแล้วพอแล้ว
แล้วเหรอ พอกินไหมพรุ่งนี้บอก
โอ้ได้ได้เอ็มร้อยแล้วผมก็ไม่ต้อง อืม
เดอะโคก
เอาเลือกโคกติด
ไปทำไมโครงการ
โดบเอ้ยเจริญยาง
คิดคิดถึงพี่บ้างเนี่ย ไม่คิดถึงพี่ไหม
โอ้ ธารากรทรานสปอร์ตรถไม่ประจำทาง
กินท้าเพิ่มข้าวกินรัวแย่หรือ
ทำอะไรนี่
ตั้งคลาสมาครับ
ตั้งคลาสใหม่
หรือรถสนอากะ
เออ นี่วิ่งไหนนี่
ดูซอยซ้อนนั่นแหละครับ
สายสองอ๋อ
จะย้ายไปกระเสาแล้ว
โอ้จะย้ายไปแต่เสาคืน วิ่งกับเสียดุกใช่ไหม
ครับ
ทำไมกระบะมันยาวอย่างนี้
รถวิ่งซ้าย
โอ้ รถวิ่งสายครับ บ่ายาวมากเลยครับ โอ้
อะไร
เลอะลัง
ตัวมันโรย
โอ้นี่ ฝาข้างก็นี่หกสิบวะนี่ หรือห้าสิบห้า
เวลาเราครับไม่ได้วัด
เออ จะนับ จะนับแบบเจ๊ลูกค้าชอบใจ
รถมาเที่ยวบันปีเที่ยวเนาะ
หน่อย ลูกค้าชอบใจแต่ยังได้ตุนค่ากระใส่แต่
แบกแล้วปีเอง
โอ้ นับ อันนั้นรถเตอ
เรื่องตัวยองรวยฮา
หน่อยโอ้อันนั้นรถเลย
เดี๋ยวรอดูวันไหนเลิกทานอะไรอย่างเงี้ยเราจะตามไป ตาเลย เป็นทีแรกหรืออะไรนี่แหละ
เหยียบอยู่แล้วโอเคเนี่ย เหยียบอยู่
ไปไหนนะเดินไปมาไปมาช่าง
พาเลทไปไว้นู่นแล้วพอล้างเสร็จเราจะยกไปไว้นู่น
อ๋อ
ประกอบในห้อง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยววิ่งไปเอาไปเลดแล้วก็ไม้อัดสีดำ มันจะไม่มีรู เมื่อกี้ลืมยกขึ้น จ้าจ้าคิดถึงนะจ้า
อือหือ คิดถึงนะจ้าอีกแล้วโอ้โห
จุ๊บ โอ้ถ้าทำไมให้พี่จุ๊บให้ใครจุ๊บอ่ะ
แน่แน่แน่
อย่าร้องคำว่าเอ้ยดิ
น่าเลนมากเลย
ครับมีวิธีการคุยกับหญิงกับเหยิงเราต้องคุยหวานๆนะครับ
เงิน
อย่าไปกระโชกโคกข้าก็ไก่จะเกิดครับ
<laughs> เออยอมแล้วยอมแล้วท่านเนี่ย <laughs>
ถ้าเขาคิดถึงเราเนี่ยเขาก็ต้องโทรมาครับตรงนี้แหละ
อื ม
แต่ก็ยังไงระวังคนที่บ้านหน่อยนะครับ นะ
<laughs> ระดับช่างจวบไม่กลัวอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับคลิปนี้ยกหัวลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอขยับแท่น นี่ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ดีได้แน่นอน